ใส่ไป อ่ะถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ วันนี้ไอเฮียคำทรายนะครับประจำวันที่สิบกันยายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ กับรายการเจาะตื้นไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวนะฮะก็ วันนี้มีข่าวมา อยากเล่าให้น้องๆพี่ๆฟังกันนะฮะก็ ช่วงนี้นะครับเป็นกระแสข่าวที่ฮอตมากใน Facebook นะครับ ใครที่ไม่ได้ติดตามนี่ถือว่าแย่นะฮะ ช่วงนี้ คันหูกันเลยทีเดียว นะตอนนี้ครับมีบุคคลที่กำลังมาแรงมากใน Facebook ทุกคนต้องรู้จักเขา ทุกคนต้องพูดถึงเขา เพราะเขาอัพบล็อกทั้งคืนเลยนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับเชฟหมีนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้มีคลิปครัวกากๆมาใหม่ด้วย เป็นไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายคนอวดผี ครับวันนี้เราก็ถ่ายครัวกากกากเชฟล่าสุดนะครับตอนนี้เราไปปลุกเชฟหมีกันเลยครับ ตามเลยครับ เออเตือนเตือนเชฟหมีตื่นอยู่ข้าวแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยตื่นเลยตื่นตื่น
โอ้มันอยากแดกแล้วตอนนี้เลย
หิวเลย
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยมันกูตีเลยเลยไปอิบหาย
หิวอ่ะ
มีอะไรในตู้เย็นด้วยไปดูดิ โอ้โหเหี้ยช้างดูดิกินได้ไหมเนี่ยอิบหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครัวกากากเราจะมาทำอาหารอะไรกันดีวะ
ทำอะไรครับเชฟหมี
โอ้โหนี่นิกมันอยากแดกขึ้นมากลางดึก
มีอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยเรามีข้าวปลากระป๋อง
เฮ้ยอันนี้ปลากระป๋อง
หมดอายุยังแม่ดูดิเฮ้ยไอ้ห่า
โอ้หมดวันที่แปด
อิชิตันเนี่ยตีตีเพี้ยอะไรเนี่ยดูท่านผมว่าเฮ้ย
เดือน ทำเลยทำเลย
เราทำเลยแดกแดกแม่งเลยเดี๋ยวอยู่กันลงท้องอาหารข้าวลงในน้ำตั้งน้ำร้อนไว้ใส่ลงไป แค่นี้ก่อนลองโอเคเราทำเป็นข้าวต้ม อิชิตันข้าวต้มอิชิตันครับเลย ใส่ไปแหมอ้วนคนไป
เดี๋ยวเฮ้ย
เออ ไป
ใส่อีกไหมเชฟหมี
เออใส่เออเออดีก็ดีก็ดีแต่แม่พอแดกกันพอพอไม่รู้หาปลุกกูมาตีสามเนี่ยนอนอยู่ดีๆปลุกมาทำกับข้าวเอาใส่อีก
ใส่แม่งมันเข้าไปนะ
โอ้โหเชี่ยร้อน แหมร้อนจริงโอ้โห อิชิตันชาเขียวออร์แกนิกลืมใส่แว่น
ระวังแทงตา
โอ้โห อีกร้อยอีกล้านแล้วนะเราได้เยอะ ส่งไปแม่ ใส่น้ำซุปแม่อิชิตัน ใส่แม่งไหมน้ำซุป
เคยทำมาก่อนไหมเนี่ยเมนูเนี่ย
โอ้โหท้องเสีย คนไปไอ้อ้วนแม่ข้าวต้มมันก็ต้องเค็มนิดหน่อยใส่เกลือไป เดี๋ยวผงชูรสไปเลย เค็มปิ๊ดเลย
ชิมดิ
โอ้โห
ไม่ อร่อย
แม่ เด็ดกันเลยทีเดียวปลากระป๋องปลากระป๋องที่ไหนต้มปลากระป๋องอิชิตัน ใส่ปลากระป๋องไปใส่หมดเลยอ่ะ นี่หอมเริ่มหอมปลากระป๋องแล้วครับ
หอมจริง หอมวะ
เอาไฟเป็นเหี้ยแล้วนะ เอาไม่ติดไฟโอ้โหดูดิ
น้ำปลาน้ำปลา
โอ้โหน้ำปลา ใช่เลย
ใช่ใช่
โอ้โหพริกพริกซอสดีกว่า ตาเด็กสมบูรณ์แหมใหญ่ฝุ่นเหมือนมึงเลยเหี้ย แต่ได้ทีเอาใหญ่เลย ใส่ไปไม่ต้องกลัวเค็ม อาหารแล้วต้องเค็มไม่ต้องกลัวแหม กินจริงเดี๋ยวมีกินจริงไอ้ช้างไอ้อ้วนอย่างนี้ โอ้โหแมวไปไหนอ่ะเนี่ย โอ้โห
บ้านเลี้ยงแมวเหรอ
หอมอย่างนี้ท่านผู้ชม ไอ้ห่าก็มีตะหลิวให้คนเอาช้อนคนแหมจบรายการแล้วโหทีนี้ก็ได้ที่แล้วข้าวต้มปลากระป๋องอิชิตัน เอาเลยตักใส่จานกันจะได้
น่ากินจริงๆ
จะได้แดกๆให้เสร็จๆไป ผมง่วงนอนด้วย ไม่ต้องกลัว
ไม่กลัว
กินไปเดี๋ยวก็ขี้ทุกอย่างกินไปขี้หมดไม่ต้องกลัวครับเลยเอ้าป้อนป้อนมันเต็มที่ แม่ เชฟหมีคนละดัก
จ้าเอ้ย
มีปลาด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงวะ
อย่าเลยนะ
โอ้โห
ไอ้มึงเชฟหมี
เชฟ
ปลาต้องปลาด้วย
โอ้โห
เชฟหมี
เชฟ โอ้โห
เชฟหมี
แม่มีปลาด้วย
ไอ้ปลาอร่อยเอาเร็ว
โอ้โห อือหือโอ้โห
เป็นไง จะรู้มันอร่อย
โอ้โห
ตะกล้องตะกล้องหิวตะกล้องหิว
โอ้โห
ตะกล้องหิว
แต่ก็ไม่อยากแดกแล้ว ดู
ไม่ไม่ดีมั้ง
ดูนี่แม่น่ากินจริงครับท่านผู้ชมโอ้โห ปลานี่หนอนใจเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรเราทำสุกทำสุกแล้วมันก็แดกได้หมดทำไง เห็นไหมท่านผู้ชมอาหารกระกากที่มันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยปลากระป๋องเน่าๆเราเอามาทำอาหารกินกันได้
ไฟจะไหม้บ้านไหมเนี่ย
อื้อหือทำไงมันปิดไงวะเนี่ยเฮ้ยช้างไอ้อ้วนเปลี่ยนที่อะไรกันได้วะ
เอา ไปง่วงนอนต่อแล้วเนี่ย
เออ โอ้โห งี้นอนต่อแล้วเห็นไหมเรามีอะไรเราก็มาทำกันแดกได้หมดทำเสร็จเดี๋ยวขี้ออกมาโอ้โห ไม่มีอะไรครับวันนี้ สวัสดีครับไอ้ไอ้ช้างวันนี้ท่านผู้ชม มาเป็นนอนต่อไหมโอ้โห
อะไรนะ มันตั้งตลอดเวลาของเขาอะ
โอ้โห
ขาเขาเป็นไรมันก็ตาม
โอ้ พลาดแล้วเต็มถังพลาดแล้วเนี่ย
เนี่ยแต่แต่เท้าอีซิมมันตรงตรงที่
แสดงว่าไม่ได้ดูโฆษณาตัวนี้ดิ
เอาไง
ของดีครับเดี๋ยวไปดูกัน
เล่นอันนู้นเขียนนี่
ตัวเองอยู่ไหน ตัวเองอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
ก็อยู่นี่ไง
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อย่าทิ้งเข้าไปอีกนะ
ผู้ชายเปลี่ยนไป เพราะตัวคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เหรียญเยอะ
ก็ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับโฆษณาตัวเมื่อกี้นะฮะเต็มถังเลยทีเดียวนะฮะก็ ก็พอดี มี เอ็ม วี ตัวนึงฮะเข้ากับสถานการณ์พอดีเลยเป็นเรื่องราวความรักของ หนึ่งหญิงสองชายเราไปติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าจะจบลงไงนะครับ มาไงวะเนี่ย
เธอว่าผู้ชาย จะลืมรักครั้งแรกของเขาได้ไหม แล้วถ้าฉันอยากได้คืนล่ะ
เกิดอยากได้เธอขึ้นมาห่วงวันเวลาของเราทันที กล้าทำทุกอย่างทุกทางที่มันไม่ดี ไม่คิดว่าผิดยังไง อยากให้เข้าใจอาการผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามรังควานให้วุ่นวายอยากได้ของที่เคยทิ้งไปอยากมีสิ่งนั้นในวันที่สาย แต่ไม่มีวันจะได้คืน อยากได้เธอขึ้นมาห่วงวันเวลาของเราทันที กล้าทำทุกอย่างทุกทางที่มันไม่ดีไม่คิดว่าผิดยังไง อยากให้เข้าใจอาการผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามรังควานให้วุ่นวายอยากได้ของที่เคยทิ้งไปอยากมีสิ่งนั้นในวันที่สาย แต่ไม่มีวันจะได้คืน
ก็จะไม่พูดถึงรายการโปรดเราเลยก็ไม่ได้นะฮะช่องเจ็ดวันพุธวันพุธครับ รายการคนอวดผีนี่เรา
คันหูอ่ะ
คันหูแล้วเนี่ยเกือบไหม้ผมกูเนี่ย ก็ มี teaser ตอนหน้านะฮะจากพี่ป๋องนะส่งมาให้ดูด้วย เฉพาะไอเฮียคอมไซนะไปดูกัน เป่าทำไม เปิดไฟสิเฮ้ย จะปิดทำไม
จุดห้า
คาถานี้คนเขมรใช้กันเวลาเข้าป่า
โอ้นี่ขลังมากไหมครับ
ครับ
ยัง
ยังไม่ฟังครับพี่
เวลาเชฟหมีจะไปหาอาหารในป่าเชฟหมีใช้คาถานี้
ป่าไหนครับเชฟหมีเชฟหมีไปป่าไหน
เรียบร้อย อะไรเรียบร้อยครับตำรวจจับ
อันนั้นเป็นป่าทั้งหวน
ไม่เจอกัญชานะย่ามโอเคอย่าช้ากันเลย ก่อนที่ท่านผู้ชมจะนอน
อ่ะตั้งตั้งตั้งใจครับตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจทุกคนตั้งใจครับ
เอา เอาทุกคนตั้งใจนะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานกันไว้ดีๆฟัง โอ้
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ขอให้ฟังกันไว้ดีๆ
ต่อเลย
คาถานี้
นี่ว่ามันขลังมากเลยเนี่ย
ช่วงท้ายแล้วนะครับก็มีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆปีสามกัน จะไปนอนแล้วนะจ๊ะ
กูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ฮู้
ที่ไรคนทุกที
พี่พี่
อะไรอ่ะ
เห็นหมีหนูไหมอะ โอเค
คาถาค่าเฉลี่ยหนึ่งกลุ่ม ให้ดูที่ n ถ้า n มากกว่า สามสิบ ใช้สูตร แซด หนึ่ง หรือ แซด สอง ถ้า n น้อยกว่า สามสิบ ยังไม่แน่ ถ้ารู้ค่าซิกมาให้ใช้สูตร แซด หนึ่ง ถ้าไม่รู้ค่าซิกมาให้ใช้สูตร ที ดี เอฟ เท่ากับ n ลบหนึ่ง จะติด F ไหมเนี่ย